เรากำลังประดิษฐ์ประดอยน้ำแข็งไสนะครับ รูปก็อตซิลล่า
น้องน้องไม่ค่อยยิ้ม
เป็นไงฮะน่ากินไหมครับ
Handmade ครับ
น่ากินหรือน่ากลัว
Handmade
จะต้องไปหาอันที่มันแบบว่า มันไม่ค่อยเหมือน
ก็อตซิลล่า
กับศิลา
อ่าก็อตซิลล่า
เหมือนไหมคะ ก็คิดว่า
เพราะฉะนั้นเวลามาสั่งนี่ ถ้วยหนึ่งนี่รอประมาณยี่สิบนาที <laughs> อ่าเสร็จแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือ น้องปั่น ไม่ได้ออกทีวีนานแล้วนะ <laughs> อ่ารับประทานเลยครับเนี่ยก็อตซิลล่าน้ำแข็งใสนะครับเป็นเมนูใหม่ของทางร้านก็อตซิลล่าเขย่าปังนะครับยี่สิบบาทเองนะฮะเห็นไหมฮะ
ยี่สิบบาท
โอ้ยได้เยอะเลยเนี่ยนะ อ่า ยังไงก็ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ เปลี่ยนรสชาติกันบ้างนะครับอันนี้คือ น้ำแข็งไสก็อตซิลล่านะครับ แต่เป็นรสชาติของสับปะรดสีเหลืองๆนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นสีแดงหรือไม่ก็สีเขียวใช่ไหมอันนี้เราลองเปลี่ยนรสชาติกันบ้างนะครับ เป็นไงฮะยังไงก็มาลองกันได้นะครับ
ถ้าหาสีมาใส่ได้สีชัดๆจะดี
และนี่คือก็อตซิลล่าสีเขียวอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยนะ เป็นไงน่ากินไหม
น่ากลัว
มาลองดูนะครับนี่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 อ่าไม่เหมือนที่ไหนนะครับน้ำแข็งใสของเรานะ น้ำแข็งใสก็อตซิลล่านะครับ